ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ เพื่อให้ถึงช่วงเวลาของคุณครูเปิ้ลนะคะ ภาษาไทยน่ารู้ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ คุณครูอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลมาแล้วนะคะ
นี่พี่นิตาไปนึกถึงสำนวนที่เกี่ยวกับบัวมาแล้วค่ะ
ทำการบ้านนะพี่นิตาเป็นเด็กดีอ่ะ
<laughs>
พี่นิตาเป็นเด็กดีมากๆ ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยนะคะมันจะมีสำนวนที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบัวก็มี แล้วก็มีบัวอยู่ในสำนวนนั้น แค่มีคำว่าบัวก็ถือว่าอยู่ในหมวดหมู่ของบัวแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
มีเยอะเลยอย่างเช่น ถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าบัว จะต้องนึกถึงสำนวนนี้
ค่ะ
บัวแล้งน้ำเป็นละครด้วย
เป็นละครด้วยค่ะ เป็นเพลงด้วยค่ะ อือ
ใช่ บัวแล้งน้ำเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาเนี่ย ชื่อมันตรงตัวเลย บัวแล้งน้ำ
อืม
ก็คือเรื่องของน้ำใจไง
ค่ะ
ไม่มีน้ำใจ ความไม่มีน้ำใจของคนบางคนน่ะ มันเหมือนบัวที่แห้งแล้ง อับเฉา เพราะว่าขาดน้ำ เนี่ยยิ่งหน้าร้อนแบบนี้เนาะ
อืม ค่ะ
บัวก็เสี่ยงที่จะแล้งน้ำได้ เพราะว่าน้ำมันไม่มี แล้งจริงๆ หน้าร้อนนี่
ค่ะ
โอ้โห มันร้อนมากนะ พี่นิตา เดือนเมษายนที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ย สาหัส
ค่ะ
ต้องเรียกว่าสาหัส ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างนอกตอนกลางวันได้เลยค่ะ
ร้อนมาก ๆจริง
ใช
ๆ
่
ค่ะ
ใช่ ทุกคนน่ะประสบความรู้สึกนี้ พ
<chuckles>
ร้อมๆกัน เรียกว่าเป็นความรู้สึกร่วมไทยทั้งประเทศเนาะ ไม่ใช่คนไทยหรอก ทั่วโลกอ่ะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นการกระทำของมนุษย์แหละ เรื่องของการไม่ดูแลสภาพแวดล้อมเนาะต้นไม้อย่างเงี้ย
สิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็ส่งผลให้เราต้องมาทุกข์ทรมาน ค่าไฟอะไรก็เยอะเนาะ
<chuckles> ก็ถามว่าดูแผนที่ประเทศไทย แล้วเขามีการระบายสีพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศา ดู ๆ แล้วก็ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ <chuckles>
ใช่ที่ผ่านมาเหมือนที่จังหวัดลำปางอ่ะจะร้อนมากทะลุ
อื ม
44 องศาไปแล้ว
เนี่ยแอบสงสารลำปาง จำได้ว่าตอนหนาวอะ ก็มีวลีที่เขาพูดกันว่า "ลำปางหนาวมาก" พอมาเป็นหน้าร้อนปุ๊บ ลำปางก็ร้อนมากค่ะ
ลำปางร้อนมากจริงๆ
บรรยากาศสุดก๊วยอยู่ที่นี่
เมืองกาญก็ร้อน เปิ้ลไปเมืองกาญมาก็
อืม
42 องศา
แต่ว่ามีน้ำไหมคะ?
มีน้ำค่ะ มีน้ำ น้ำก็ช่วยได้
อืม
แต่ถ้าตอนกลางวันน่ะ แม่น้ำอ่ะ แม่น้ำแควเนาะ ไอร้อนพุ่งขึ้นมาเลย
ค่ะ
น้ำเก็บความร้อนไง ข้างบนผิวน้ำอ่ะ
อืม
ข้างล่างอ่ะอาจจะเย็น แต่ข้างบนน่ะร้อนนะคะ
อือๆ ๆ
แต่ถ่ายรูปออกมาสวย อุ๊ยตายแล้วเหมือนไปเมืองนอก อากาศต้องเย็น
เปล่าเลย 40 กว่าองศา
เย็น เย็นมาก 42 องศา ตัวจะสุก
<chuckles>
โอเค ตัวก็สุก บัวก็แล้ง นะคะ
<laughs>
ในหน้าร้อนแบบนี้เนาะแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะแม่สายบัวแต่งตัวค้าง
อ๋อ
นี่ก็สำนวนนะ
ค่ะ
เอาไปเปรียบกับแบบผู้ที่แต่งตัวคอยคนมารับอ่ะ
ค่ะ
แต่งรอแล้วรอเล่าค่ะแต่เขาก็ไม่มาก็เลยเป็นแม่สายบัวแต่งตัวค้างเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกสำนวนหนึ่งเนาะ
อือฮึ ค่ะ พี่นิตามีน้ำกลิ้งบนใบบัวค่ะ
น้ำกลิ้งบนใบบัวหรือว่าใบบอนก็ใช่นะคะมันหมายถึงจิตใจที่แบบไม่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าบอนเนี่ยเป็นไม้ล้มลุกเนาะขึ้นตามชายน้ำหรือว่าที่ลุ่มน้ำขังอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็น้ำที่มันกลิ้งอยู่บนใบบัวหรือใบบอนเนี่ยนะมันก็คือเปรียบกับน้ำใจเนาะน้ำใจที่แบบกรอกกลิ้งไปมาโลเลอ่ะคนโลเล
อือฮึ ค่ะเชื่อไม่ได้เหรอคะ?
คนโลเลอ่ะ
ปากไม่ตรงกับใจ อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่แล้วกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะเอาแน่เอานอนไม่ได้เชื่อไม่ได้เนี่ยแล้วก็บางทีก็เอาไปเปรียบกับผู้หญิงอะค่ะที่รักง่ายหลายใจแต่ละผู้หญิงก็โดนถูกว่าอีกแล้วเนาะเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนบางทีก็เรียกว่าน้ำกลิ้งบนใบบัว
ค่ะ อีกแล้วอืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีนี่บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นก็คือการมันอยู่ร่วมกันในสังคมอะค่ะก็ต้องแบบรู้จักผ่อนปรนเข้าหากันเนาะไม่ให้กระทบกระเทือนหรือว่ามีน้ำใจให้กันอะถนอมน้ำใจกันอันนี้ก็เรานำมาปรับใช้น้องๆก็นำไปปรับใช้เวลาอยู่กับเพื่อนนะคะหรือทำอะไรเจอใครก็ตามเนาะให้รู้จักแบบถนอมน้ำใจกันเราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขในสังคมนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ นึกออกอีกอันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ
ใช่เห็นกงจักรเดี๋ยวก่อนจะไปเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเดี๋ยวขอเอาตรงข้ามกับบัวไม่ช้ำน้ำให้คุณนิดนึงจะได้ไปด้วยกันก็คือเด็ดบัวให้ไว้ใหญ่แปลว่าอะไรพี่นิตาเด็ดบัวให้ไว้ใหญ่
ค่ะ เหมือนกับสอนให้รักกัน
ให้รัก
อย่าตัดขาดไปเลย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กๆลองดูดิเวลาที่เราจับก้านบัวแล้วลองหักก้านบัวสิคะก้านบัวมีอะไร
อืม มีใย
มันจะมีใย ยืดๆอะเห็นป่ะนั่นแหละเขาก็นำแบบสิ่งที่อยู่ในดอกบัวเนี่ยเนาะในก้านบัวเนี่ยค่ะมาสอนให้คนเราอ่ะอย่าได้ตัดขาดกันซะทีเดียวมีอะไรก็แบบว่าประนีประนอมพูดกันให้ดีๆเนาะให้รักกันอะนะคะเหมือนเด็ดบัวให้ไว้ใยให้มีแบบเก็บใยไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ อือๆ
คนไทยเราเนี่ยเจ๋งเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะสามารถที่จะนำข้อคิดดีๆจากดอกไม้เนี่ยก็ยังสามารถนำมาเป็นข้อคิดดีๆให้กับเราได้ด้วยนะคะ
เยอะเลย
ใช่อ่ะแล้วก็อะไรอีกอ่ะเมื่อกี้พี่นิตาพูดถึงเห็นกงจักรเป็นดอกบัวใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็คือเห็นผิดเป็นชอบเนาะลักษณะของกงจักรก็คือมันเป็นรูปวงกลมมีเป็นแฉกๆแล้วก็เป็นอาวุธด้วยใช้ทำลายนะคะ
ค่ะ
นะอันนี้เวลาที่เราพูดถึงเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็มักจะนึกถึงในชาดกอะค่ะที่เขาเล่าเรื่องราวว่ามีเรื่องของการใช้กงจักรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่านะคะมาจากนิบาตชาดกนะเขาบอกว่ามีลูกชายเศรษฐีคนหนึ่งนะคะเป็นคนทุศีลไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ต้องการออกไปทำการค้าทางทะเลพ่อแม่ก็ห้ามบอกว่าอย่าออกไปเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่เชื่อนะคะพอเรือออกจากฝั่งก็เกิดพายุเรือก็แตกพอเรือแตกเนี่ยเขาก็อาศัยแพเล็กๆเนี่ยลอยไปเรื่อยๆจนไปถึงเกาะแห่งหนึ่งนะคะแท้จริงแล้วเกาะแห่งนี้เป็นเมืองนรกค่ะ
ค่ะ อืม อืม ว้าย
เป็นที่แบบมีคนสัตว์นรกอ่ะที่แบบมีกรรมหนักๆก็มาอยู่ที่นี่นะคะแล้วเขาก็เห็นสัตว์นรกตนหนึ่งค่ะได้เป็นตนเนาะสัตว์นรกเนาะ
ค่ะ
มีกงจักรอยู่บนศีรษะนึกถึงกงจักรดีมันคมมากใช่ปะเนี่ยพออยู่บนหัวมันก็บาดศีรษะใช่ปะก็มีเลือดเนี่ยไหลลงมาอาบตัวไปหมดเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สัตว์นรกเป็นอย่างนี้แต่ว่าตัวเขาอะตัวลูกชายเศรษฐีคนเนี้ยเขาเห็นกงจักรอะเป็นดอกบัวสวยแล้วก็เห็นโลหิตเนี่ยเป็นแบบเครื่องประดับมาจึงได้ขอจากสัตว์นรกตนนั้นมาสัตว์นรกบอกเขาว่า
อือ ดีใจเลย
มันเป็นกงจักรคือสิ่งที่เขาเห็นด้วยความที่เขาเป็นคนไม่ดีไง
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าเขาเห็นมันเป็นของสวยงามได้ยังไงแล้วสัตว์นรกตัวนั้นนะก็บอกเขาว่ามันเป็นกงจักรไม่ใช่ดอกบัวเขาก็ยังเห็นเช่นเดิมหมายถึงลูกชายเศรษฐีคนเนี้ยสัตว์นรกตัวเนี้ยก็เลยบอกว่าบาปของเขาอะสิ้นแล้วเพราะว่ามีคนทำกรรมหนักมาแทนเราแล้ว
อืม ค่ะ อืม นี่ไง ถึงบอกว่าเขาดีใจ <laughs>
ใช่ ก็เลยขว้างกงจักรไปบนศีรษะของลูกชายเศรษฐีคนนี้ค่ะและสัตว์นรกก็ไปละฉันหมดกรรมแล้วมีคนรับกรรมแทนอะไรเงี้ย
อืม นั่นไง
เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ยค่ะมาจากชาดกชื่อว่ามิตรวินทุกกชาดกค่ะเผื่อน้องๆเรียนวิชาพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ฟังนะคะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนาะแล้วก็อีกสำนวนหนึ่งค่ะช้างตายทั้งตัว
อืม เอาใบบัวมาปิด
แค่นี้นะจบแค่นี้ใช่ป่ะนะ
ค่ะ จบแค่นี้ค่ะ
<laughs> จบแค่นี้นะเพราะว่าเราเคยคุยกันแล้ว
เขาเป็นลูกศิษย์ครูเปิ้ลไง <laughs>
ใช่ นะคะก็เหมือนกับความผิดหรือความชั่วร้ายแรงที่รู้กันทั่วค่ะปิดยังไงก็ไม่มิดนะคะเพราะว่าช้างเนี่ยตัวใหญ่มากใบบัวไม่พอที่จะปิดซากช้างได้นะคะก็เหมือนกับคนที่ทำทุจริตคดโกงนั่นแหละก็ไม่มีใครสามารถที่จะปกปิดความชั่วหรือว่าความผิดนั้นที่ทำได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อีกสำนวนหนึ่งค่ะเด็ดดอกไม้ไว้ขั้วเด็ดบัวไม่ไว้ใยคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะคะก็คือตัดความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันอย่างเด็ดขาดค่ะไม่ให้มีเยื่อใยต่อกันอีกตัดไปเลยแต่ที่จริงอะถ้าเป็นการสอนเราจะบอกว่าต้องเหลือใยเอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกปะแต่ถ้าเราไม่อยากที่จะมีสารสัมพันธ์กับคนนี้ต่อไปเด็ดบัวไม่ไว้ใยไปเลยขาดจากกันไปเลยนะคะเหมือนกับ
ตัดขาดไปเลย
คู่สามีภรรยาที่แบบอยากจะแยกทางกันเนี้ยนะคะเขาก็ใช้สำนวนนี้แหละเด็ดดอกไม่ไว้ขั้วเด็ดบัวไม่ไว้ใยค่ะ
ค่ะ
ตัดขาดตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
พี่เจมส์ก็มา
<laughs> นะคะ
<chuckles>
อ่ะนะเรามีหลายสำนวนเลยวันนี้มีทั้งบัวแล้งน้ำแม่ใส่บัวแต่งตัวค้างใช่ไหมคะมีบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเด็ดบัวให้ไว้ใยเด็ดดอกไม่ไว้ขวด
ค่ะ ค่ะ
เด็ดบัวไม่ไว้ใย น้ำกลิ้งบนใบบัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับบัวไปเยอะเลยนะคะน้องๆใช่
เยอะจริงค่ะ
ก็หวังว่าน้องๆจะได้นำไปใช้เวลาเรียนเนาะ เวลาคุณครูถามสำนวนที่เกี่ยวกับบัวยกมือสูงสุดเลยนะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ
กำลังคิดว่ามีน้อง 2 คนที่บ้านอยู่ในสวนแถวนนทบุรีค่ะ
ค่ะ
ไม่มั่นใจว่าเขาจะมีบัวหรือเปล่า แต่เขามีผักแน่ ๆ <chuckles>
สระบัวใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไว้ถามนะคะ
ได้ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าใกล้ ๆ ตัวของเด็ก ๆ นะคะ แล้วก็รวมถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราได้เห็นกัน มันก็มีความหมายมากกว่าที่เราแค่เห็นสิ่งสวยงามสิ่งนั้นด้วย
ใช่ ใช่ แค่ดอกไม้ดอกเดียวดูสิ มีทั้งข้อคิด มีทั้งสำนวนเห็นไหมนะคะ
เยอะมาก แล้วมันพิเศษมาก ๆ เพราะว่าคุณครูเปิ้ลเอามาบอกกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณครูมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล